ครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ มี FC เหมาเครื่องดื่ม
อะไรไป คนละอย่างเลยคนคุยเรื่องอะไรกัน
ครับผม
เดี๋ยวค่อยมาคุย มาเลยครับมาเลยครับทุกแผนก
FC จากออสเตรเลียครับ
เบื้องหลังมาด้วยนะครับเบื้องหลังมาด้วย
ครับ FC เป็นจากทางออสเตรเลียครับ
ใส่น้ำเนี่ยครับใส่ เอามาครับพี่น้องครับมา
โชเฟอร์รถบัส
รถ
โชเฟอร์รถหกล้อ
เอาแทนกันได้ไหมซูเปอร์รถบัสเนี่ย
ไม่มาแล้วครับเดี๋ยวคนละขวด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 
แจกทุกแผนกเลยครับแจกทุกแผนกบุคลากรของสาวน้อย
ได้ป่ะป๋าป๋าเพชรผู้แจกครับบอกเลยครับ
ครับ อ๋อ
ว่าได้ยินครับ
ไอ
คุณนิด
พินิจออสเตรเลีย
พี่นิดออสเตรเลีย
คุณนิดจากออสเตรเลีย
พินิจออสเตรเลีย
โอเคครับ
จากบ้านฮักพี่การชัยนั่นแหละ
โอ้โห
สายงานการชัยวิไลศิลป์
มาตรฐานครับในนามพ่อใหญ่พ่อการชัยของเรานะครับ
ธนรนเครือโส
ที่นิดออสเตรเลีย ในนามพ่อการชัย
ขอบคุณมากนะครับ
มาเนี่ยครับแจก
หวังว่าจะเป็นอีกงานต่อไปอีกหน่อยนึงตอนนี้ก็มาเรื่อยๆครับงานแรกนะครับในการเหมาคืนนี้
ของปีแรกของปีไม่มาได้ป๋า
แม่นครับงานแรกของปีฤดูกาล2568คนละขวดคนละขวดครับ
วันละขวด
เอ๊ะยืนน้ำกันไหมเนาะมันต้องมักแซงเข้าไปตั้งหน้าไปบังกล้องคนไปเฮ้ย
โอ้ โห ขออภัยขออภัย
แผนกครับ
เห็นแต่พญาโคได้แนวไหม
มาเลยครับเรียนเชิญทุกแผนกเลย
ขออภัยครับพ่อใหญ่อำมาตย์ลาดครับ
เอามารอตัว
อำมาตย์หลอดอำมาตย์หลอดก็เป็นสี
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับฝั่งนี้ด้วยมา
อ่อนหลอด
คอตูมมาเลยคอตูมมา
โอ้บางทีเอาถุงมาใส่เอาเปียกใส่ถุงเลย
ห้ามห่อให้เพื่อนไม่รับปากนะครับ
คนละขวดคนละขวดครับ
มาเลยครับเครื่องดื่มชูกำลังพร้อมน้ำอารมณ์ครับ
คนละขวดคนละขวด
อยากอะไรก็หยิบอันนั้นเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวไม่พอกัน
ทุกแผนกเอามือนี่ขึ้นส่งไหลแต่ปอกเกี้ยงนึกว่ามันมือแรก
อุ้ย
มือแรกเลยเนาะไม่ได้เหมา
ที่แรกของปีเนาะ ครั้งแรกของปีเนาะ
ครั้งแรกของปีครับขอบคุณพินิจออสเตรเลีย
บรรยากาศ
สะพานบุญโดยพี่การชัยวิไลศิลป์ครับ
บรรยากาศครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดยป๋าอำนาจครับ
ปาอำนาจครับ
คือเสียงหลอด
จากอินซีครับ
เสียงภาษาไทยโดยป๋าอำนาจครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดยนี่
แน่นอน
มาครับเบิร์ดไฟครับ
เปิดไปแล้วเสียรอบสองครับ
รอบสองไม่มีนะครับเพราะหมดจากนี้ป๋าอำนาจก็จะ
อย่าว่า
หายแล้วครับ
รอบแรกขวดแรกถือเอาครับขวดที่สองใส่ถุงส่งครับ
ทุกวันไปอาบน้ำอาบยังมาหรอบอก
ยัง
เอาก็จะเหลือไปนี่แหละครับไม่เป็นไร
ถ้าอยาก
แจกไปเรื่อย
นักดนตรีนะ
คนที่เหลือ
นักดนตรียังไม่มานักดนตรีไปไหนครับนักดนตรี
มาเป็นบางคนแล้วนักดนตรี
ไปไว้หน่อยมาไปไว้หน่อยครับ
เอาให้อาจารย์ ดนตรีเอาไปไว้ก็ได้
อาจารย์ไปเกียรติไปไว้หน่อย
มันจะได้ทั่วถึงกันไม่งั้นก็จะหมดนะ
โอ้เหลืออีกเยอะเลยเหลืออีกเยอะเลย
หลายอยู่
โอ้โหเอาขวดมาใส่แล้วมาเอาไปหมดใส่เต็มเลย
เอาโคมาใส่เลยโอ้โห
เบียร์ก็กินบ่เบียร์
ไม่
โอ้ยพ่อไป
มาแล้วเอาครูบักใหญ่ใส่หนึ่ง
มาแต่
ยิบไปทางว่า
ขวดหนึ่ง
M150 เลยเหรอ
เอาไปเป็นร้อย
บ่หันกล้องมาแต่บ่เลย
เอาเป็นร้อย
ว่าทั้งคนนี้บ่หันกล้องมาเถอะ
ถอดบอกแน่นะ
ครับใส่ไปเลยครับ มานี่ครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
มันมาถอด เขาจะว่าสันนิษฐานถือหรอกครับ
มานี่มานี่อ้อมไปนู่นอ้อมไปนู่นอ้อมไปนู่นมันจะออกนู่น
ผมปีแล้วครับ
ใช่ไหม
3 ปีจะพอ
เออ
จะเอาอยู่ใส่
เร็วๆครับพักแพงแบ่งปันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันจำกัด
เห็นหนาจักเกลือ
ตอนนี้บริษัทไม่ขีดไฟแล้ว
ครับ
นอนเพื่อนมันเป็นอย่าง มาไปเอาเลย
มาครับมาครับจากพี่นิดออสเตรเลียขอบคุณครับ
ที่นิดออสเตรเลียครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไปเลยครับ ใครยังไม่มาบอกเพื่อนบอกฝูงนะครับ
มีพี่บอกพี่มีน้องบอก
ไปประทัดมายกมือขึ้น
มีน้องบอกน้อง
บอกว่าปาอำนาจถูกหวยล้านกว่าบาท
สาธุเลยสาธุเลย
หลังจากนี้ไป
สาธุเลย
ไม่ใช่ครับมันเป็นคอนเทนต์
เห็น
เดี๋ยวปาอำนาจเลี้ยงหมดรถเลย
ปาอำนาจจะเลี้ยง1 อาทิตย์ติดต่อกันเลย
เรียกแบบต้นเนี่ยแล้วต้นเนี่ย
เลี้ยงต่อเนื่อง
เรียกแบบต้นเนี่ย
เลย
เรียกแบบ infinity วะ
ของแท้ตัวนี้
มาส่งอันนั้นไป
ของแท้
ส่งอันนั้นไปเอาไปยาวส่งหมายเลขว่าไป
ยาวอะไรยาว
ส่งมาเด้อ ขอบคุณพี่
ยาวเอาM100ดูดีๆมันM100หรือM150นะ150
ว่าได้ครบดอกว่าได้ครบดอกคนมาบ่ท่านได้คืนวงอยู่ ไอ้ต่อยยังอยู่ใส่
เยอะเลยนะเห็นไหม
พวกเขาเจ้าบ่
เวที
ทีมจอ
ไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวป๋าอำนาจจัดให้อีก
รถบงรถบัสมาครบหรือยัง
รถบัสมา2 คันอีก2 คัน
รถของเราผมมาจะขั้นไปผมเอาไปให้พะนะ
รถบัสอีกคันหนึ่งเฮ็ดแอร์ว่าท่านไหนมา
หน่วยเนาะปกติเห็นหน่วยน้อย หน่วยนะของพี่
คนละขวดจ่อยังอาทิตย์
ผมส่งตัวแทนมาแล้วเนี่ยว่างั้น
เด้หนุ่ยมาล่ะ
งุยได้ดิ
นุ้ยตัวนั้น
งุยได้ดิ
ตุยนุย
บอกินเอา ครับขอบคุณครับขอบคุณที่ มาเรื่อยๆมาเป็น ผู้ถังแล้วมาเป็นผู้ถังแล้ว
ยังไม่หมด
ขอบคุณพี่นิดออสเตรเลียนะครับสะพานบุญโดยพี่การชัยวิไลศิลป์ ครับผมขอบคุณครับ
FC จากออสเตรเลีย
วันนี้เราทำการแสดงที่
เต็นท์
เต็นท์เสียเร่ครับเต็นท์มังกรเต็นท์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอุดรธานี
หรือว่าสิประเทศไทยเนาะเมื่อกี้เนาะ เอาปิดแล้วนะครับปิดหีบแล้ว
ไปแล้วนะครับ
มายังครับมายังครับ ถ้าหมดหมดแน่ครับรีบมา
ปิดไว้เดี๋ยวมันไม่เย็น
เออปิดไว้ หลังจากนี้เป็นต้นไป
ลม
ครัว แม่ครัว
คืออะไรยังมาม่า
พนักงานอันพวกเวทีพวกไฟบ่ทันมาหลายเลย
ยังมาไม่หมด
เห็นบ่กี่คน
เขาไปห่างหนูอยู่
ถ้ามาหมดแล้วเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถบัสแล้วนะ นี่ครับคือ
ไม่ทราบว่าเป็นพนักงานนี่ไง
เอาแล้วเอาแล้ว
ป๋าส่งมานะ ยอดเลยป๋าขอบคุณมาก
โดนไปแล้วครับตามหน้าครับ สปอนเซอร์เอาเลยลูกหนึ่งขวดชอบอะไร โอ้ชอบน้ำส้ม คนต้องกินน้ำส้ม นี่ได้ไหมบัดนี้
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
ตามหน้าเดินบ่อยก็ไม่ได้ ใครไอ้การใช้มาทำคอนเทนต์ว่าถูกเป็นล้านเดินบ่อยก็ไม่ได้
อันตรายมากเลยใช่ไหม
นั่นเห็นไหมนะ
ขอยังไม่ได้กินยังเลยไหม
โอ้ผมบอกแล้วมันเป็นคอนเทนต์
ขนาดบอลโจยังมาโอ้เสียอำนาจได้ยังไงเสียอำนาจนะ
ใครยังไม่มาเอามารับด้วยนะครับ ด่วนเลย
อันนี้จะเป็นโซเซียนนท์
ยังดูสิครับ มีจากรถผมบอกครับ
เอามาแต่ใส่นอนี่เนาะ อาบใส่ อาบน้ำก็เป็น จริงครับว่า สิเรียนยังละมาแรงนี่
เอาแล้ว เอาครับ ว่า อันเก่า
อันนี้มัน200
นั่นสิ
ยังไง
คือว่าดึงออกมาปีศาจ ผมมีอีกจากพื้นบ่อปูต่อกันออกมาหนีเบื่อประมาณนี่
ว่าอีกแล้ว เก่าแล้ว
ต้องเล่นเก้าตัวที่เบื่อป่วยแม่ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนครับฝากติดตามช่องพ่อหลอด ครับลำเพลิน Official ครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย